ถึงผมก่อนนะครับ ค่อยเนี่ย ที่โชคนะ ได้ปะไหลมาก่อนไหลยิ้มมาก่อนไหลยิ้มก่อนรอห้าสี่สามสองหนึ่งมามากดรองเท้ามาบิ๊กแคปบิ๊กแคปตัวเดียว
นี่ทำไมดูดบ่อยจังวะ
ไหลไหลยิ้มมา
คนมันเยอะหรือเปล่าพี่
ไหลยิ้มมาไหลยิ้มมาไหลยิ้ม
ของเพื่อนมันหมด
คิวรีวิวตัวไหนเราคิวรีวิวตัวไหนเราระวังนะระวังนะระวังนะ
โอซีไหมนี่
โอซีขึ้นรอนอตอีทนอตอีทในห้าอย่าเพิ่ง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 
โอ้
ดันน็อตมาดันน็อตมาดันมาระวังชกแคบระวังชกแคบระวังชกแคบ
ไอ้ก๊อตเดี๋ยวผม
เฮ้ยห่างห่างห่างลงลงเสาลงเสาก่อนลงเสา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 
โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยโคตรเกม
ข้างหน้าอย่าห้าวเยอะ
ขึ้นเราน็อตเว้นมาไหลน็อตเว้นมาเห็นผมไหมห้าสี่สามสองหนึ่งน็อตครับน็อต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 
เฮ้ย
สเปซสเปซรอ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 รอเดมอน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 เดมอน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 
เฮ้ยเหี้ย
ดันต่อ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 เลยดันต่อพูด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 ต่อโชว์แคบได้โชว์แคบได้สเนได้สเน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 ตรงโชว์เนี่ยสเนได้สเนห้าสี่สามสองหนึ่งรวบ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 ที่โชว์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 โอ้ยเหี้ยเออเฮฟวี่เมทขัดขัดอินนิ่งมาติ่งมาหน่อยครับแป๊บนึงเดี๋ยวมาให้
โอเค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 
มาร์คหัวกระโหลกให้แล้วพยายามพยายามขัดมาหน่อยระวังนะระวังระวังมันมันลุกมันลุกมันลุกออกจากโชคไหลมานอตไว้ก่อนไหลมานอตไว้ก่อนระวังมันลุกไหลมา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 ออกจากออกไปทางเวสครับออกไปทางเวสออกไปทางเวสเพื่อนออกไปทางเวสออกไปทางเวสฮิวผมหน่อย
หยุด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 แป๊บนึงไปผมหาเต้ไม่เจอเออผมผมผมยอมเลย
อยู่แล้วพี่
โอ้ย
reset ใหม่ reset ใหม่ของเรา reset ใหม่ reset เวส reset เวสจันจันจันขึ้นมา
โอ้
north west
แป๊บนึงแป๊บนึง
ขึ้นมา north west ขึ้นมา north west จันจันยกมา
มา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 กำลังมากำลังมาผมได้ผมได้เอาเอาเอาฮิวก่อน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 
เออ
ฮิวก่อนโอเคเหี้ยตึงเกิน
ระวังไหลอ้อมหินมาก่อนอ้อมหินมาก่อนเดี๋ยวเพิ่งอ้อมหินมาก่อนอ้อมหินมาก่อนเบเดนเกียรได้ป่ะรอรอรอห้าสี่นอนนอนสามสองหนึ่งนอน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 โอ้ยติดติดไอ้นี่ขอโทษระวังระวังระวังรอสวนห้าสี่สามสองหนึ่งนอนนอนนอนครับนอนนอนเลยนอนเลย
โทษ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 ผมต้องหยุดเมื่อกี้เมื่อกี้หยุดไอ้นี่ให้เพื่อนรอดแม่งตายไปก่อน
ตีต่อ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 ฮิตตุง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 กระจายในเรากระจายในเรารอกดรอกด resist รอกด resist รอกด resist รอกด resist
ให้หน่อยคือดับเบิลไม้หน่อยรำคาญแล้วไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูจะตาย
ไหลเว้นมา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 ต่อระวังมันวนระวังวน
มันวนมันวน
กุดใช่ไหมไม่เห็นมงกุฎใช่ไหม
ทางขวามีคนมา
ตีเติร์ดข้างล่าง
ไม่ไม่ทางขวาที่
ระวัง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 สวนเลยครับสวนสวนสวนรถเบนมาสวนรถเบนมาสวนรถเบนมาห้าสี่สามสองหนึ่งรถเบนขัดอีนี้มาติกสวย
โอ้โหโอ้ขอโทษ
ทะลุมาก่อนทะลุมาก่อนเพื่อนทะลุมาก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ทะลุมาก่อน ระวังระวังระวังทะลุมาก่อนทะลุมาก่อนแล้ว space ดีๆ space ดีๆ space ดีๆวางใบวางใบมันขัดมันขัดมันขัด
อืมเฮ้ยเอ้ย
ล้างออกโอเคด้านหลังมาครับด้านหลังมาเห็นนี่ว่าติดป่ะเห็นหัวกะโหลกป่ะโฟกัสหัวกะโหลกเลยห้า สี่สามสองหนึ่งบิ๊กแคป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 
เข้ามาหมดเขี่ย
หัว
เอ้าเข้าไป
ไม่มีนี่หว่า
damage หายไปไหนหมด damage damage เป็นร้อยไม่มีใครจ่ายเลย
ไอ้เหี้ยลง
ดึงกลับมาดึงกลับมานอตดึงกลับมาสวิตดึงกลับมาสวิตก่อนดึงกลับมาสวิตก่อนดึงกลับมาสวิตก่อนไหลมาก่อนไหลมาก่อนสวิตกันไหนรวมกันไหนรวมกันไหน
ยืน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  ยืนหน่อยยืนหน่อย
ข้างหลังข้างหลังมาข้างหลังมา
แล้วมันแล้วแล้วกลับมาสวิตมาไหลสวิตมา
เตเวท
หน่อยหน่อย
แป๊บนึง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 
ฮิวต้องฮิวตลอดเวลา
แป๊บนึงแป๊บนึงผมไม่มีมานะใจเย็นใจเย็น
คนเดียวใจเย็น
ยูมีคนเดียวยูมีคนเดียว ถอยกลับมาถอยกลับมาหาผมก่อนถอยกลับมาหาผมก่อนถอยกลับมาหาผม โอเคโอเค
แล้วมัน
เวทดึงเวทดึงเวทดึงเวท
กูล็อกใครได้บ้างวะเหี้ยไปไม่ถึงฝันสักคนหนึ่ง
มานี่แล้วผมนี่
ล็อกใครดีวะใครใคร
อย่าอย่าล็อกผมอย่าล็อกผม
ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้
มาไปแล้วกันนะมาไปแล้วกัน
เฮ้ย
ไหลเวทมาก่อน
ไม่รู้จะล็อกใครดีไปไม่ถึงสักคนหนึ่ง
ไปเดี๋ยวไปเติมครับเดี๋ยวไปเติม
ห้าสี่อีหน้าสามสองอีนี่นี่
ไปมาไป
เอาให้สักสิบยี่สิบวิ
ผมขาดอีนี่
เราตัวเราตัวเรา
ไอ้เหี้ย
อืม
กดสะท้อนให้กดสะท้อนให้กดสะท้อนให้ เออสวยสวยสวยดันกลับเลยครับดันกลับเลยพูดกลับพูดกลับอย่าอย่าถอยอย่าถอยถอยต้องไม่ถอยแล้วค่อยประคองฮิวไปค่อยประคองฮิวไปลงเสามาลงเสามาลงเสาลงมาลงเสามาสแนสแนหน่อยสแนหน่อยสแนหน่อยสแนขัดไว้สแนขัดไว้สวิตสวิต
หกวิ
สวิตสวิตสวิตไหลสวิตเรื่อยๆไหลสวิตเรื่อยๆห้าสี่สามสองหนึ่งสวิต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 
มาไม่แล้ว
damage
กำลังไว้
ไหนลงเสาลงเสามาก่อนลงเสามาก่อนครับลงเสามาก่อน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 ยิวะไหนยิวะไหน ย้อนไหนไหลน้อยที่ต่อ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 มาเร็ว
กูท้อแล้วเดี๋ยวลองได้วิวเลียนไอ้เหี้ย
ใช้ยากพี่
มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็วไหลน้อยที่ต่อไหลน้อยต่อไหลน้อยต่อระวังมันรวบส่วนนะถ้ามันรวบส่วนส่วนไหนแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก ลึกกันไปแล้วลึกกันไปแล้วด้านหน้าถอยออกมานิดนึงด้านหน้าถอยมาข้างหลังนิดนึงรอวนไปเรื่อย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 มา
กำลังจะโดนปิดหลังนะกำลังจะโดนปิดหลังนะ
ไม่โดนไม่โดนมันยังไม่ดินเมาส์มันยังไม่ดินเมาส์
ข้างหลัง
ข้างหน้าไปไหนอะ
คอมันกลับมาแล้ว
เฮ้ยใครใครตายอ่ะ
เรียบร้อยมามามารับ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 เพื่อนห้าสี่สามสองหนึ่งรวบครับเสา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 
โอ้ย
โอ้โหพี่โดนขัดเลย
เอ้ย damage ตั้งเยอะอะไรวะเนี่ยถอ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 ยนอนเวทก่อนถอยนอนเวทก่อนถอยนอนเวทดิ ถอยนอนเวทย้อนใหม่อย่าเพิ่งนอนเวทรัวๆหยุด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 ทุกการกระทำนอนเวทรัวๆถอยก่อนครับพาไม่มีมานาเล่น ถอยเรื่อยๆรอ regen มานะ พาหมดมานานแล้วพ่อคุมกี่เท่าไหร่
ต้องหาที่ที่ดึง
สี่สอง
เลยอะไม่
ขอบคุณสี่สองรอแป๊บนึง
รอสวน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 
เติร์ดไม่เติร์ดแล้วนะไม่เติร์ดแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่เราไหลเวทก่อนทั้งนั้นเราเวทก่อนเวทก่อนอย่าเพิ่งเวทก่อนเวทเสร็จเซาเซาเซามาแถวทางแคบแถวช่องแคบ
เอามาก่อนเอามาก่อนที่เบ็ดเอามา
ไม่ลงมา มันเป็น
แล้ว
ระวังระวังจะสวนจะสวนจะสวนโฮก่อนห้าสี่สามสองอย่าอย่าโอ้โหไม่ทันว่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมพลาดดึงกลับเลยครับดึงกลับเลยไม่มีเกตแล้วไม่มีเกตแล้วผมพลาดผมพลาด
เนื้อพระคนเดียวได้ได้ขนาดนี้ก็สุดยอด
อยากได้ยูเพิ่มตั้งสิบตัวไอ้เหี้ยจะ
จบยังเนี่ยหรือยังไม่จบ
ตีตีตีบอลให้
ยังยัง
ยังมาเติมมาเติม
เดี๋ยวพาไป
ไหลมาต่อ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 ไหลมาเรื่อยไหลมาเรื่อย
พาไปเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยว
ไหลมาเรื่อย
อืม
ห้า
จะล็อกนะ
ทันไหมเนี่ยไม่น่าทันไม่น่าทันเดินมาก่อนเดินมาก่อนครับเดินมาก่อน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 สเวตสเวตสเวตคัดสูงห้าสี่สามสองหนึ่งไม่ได้วะดึงกลับครับดึงกลับดึงกลับดึงกลับรอรับ
โลพลาดแล้วโลพลาดแล้ว
โลพาดโลพาดเดินกลับเลยเดินกลับเลยเดินกลับเลยปูพุทธปูพุทธปูพุทธ
ตีหลัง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 
ปูพุทธมาปูพุทธมามึงต้องปูพุทธมึงฟังกูหลังก็ต้องปูพุทธลงสวิตลงสวิตลงสวิตไถมาสวิตครับมาสวิตมาสวิตมาสวิตไอ้พวกข้างหน้ามาก่อนไอ้พวกข้างหน้ามาก่อนมาของผมก่อนสวิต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 นั่นแหละ
โดนแบงค์เจอยัดแม่
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เชี่ยแซนด์วิช
โฮให้เก้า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 ห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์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 
มันหนีแล้วมันรู้ตัวไอ้
ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ได้อยู่ครับได้สุดท้าย
สวยสวย
ระวังระวังดึงกลับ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 
ที่พลาด
เอ้ยไข่กาวไข่กาว
เขาจะโดน
หลังเข้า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 
ดึงกลับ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 ยีดดึงกลับยีดดึงกลับยีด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 หากูให้เจอหากูเจอ
ถอยมาถอยมาถอยมาถอย
หากูเจอหากูเจอ
มาดิ
เอฟมาดู
เอาเวทเอาเวท
เลสเลสถอย
มาบัตเลส
พี่เอฟมีหัวหัวเอ้ยพี่เอฟมีอะไรของนี่
ไอ้แค่ทำไมเออปาร์ตี้แม่งก็จะเอาเราไอ้เหี้ยนี่ก็จะเอาเราไอ้เหี้ยทำไมเฮ้ยโอตีโอตี
เราจะขึ้นมาเราดีก่อนขึ้นมาขึ้นมาหลบหลังหินหลบหลังหินหลบหลังหินกั้นหายใจหลบหลังหินกั้นหายใจหลบหลังหินหินบนหินบนหินบน
มันจะไม่เห็นเรามันจะไม่เห็นเรา
หินบน ไม่เห็นไม่เห็น
คาถาเลยคาถา
ไม่ไม่เรานิ่งอยู่เดินอยู่เดินอยู่ผมอยู่กับผมอยู่กับผมสแต็ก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 
เจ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 
โดนท้ายผ่านไม่ถึง
ใจกั้นหายใจ
เสียดายมาก
อืมอืมอืม
มามาโดนโดนรวบไม่เป็นไร มีมีแก้แก้ตอนโดนตัน
ไปไหนวะ
เฮ้ยมีคนมา
ห้าสี่สามสองสวิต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 ดึงกลับสวิตดึงกลับสวิตเพื่อนดึงกลับสวิต
เอ้ยเหี้ยเหี้ยอ่าไม่ได้พลาดไป
เออตายตายสวิต
พลาดไปพลาดไป
ไหลสวิตไหลสวิตไหลสวิต
เนเจอร์มาตายเนเจอร์มาตาย
เฮ้ยมันกำลังจะเติร์ดมันกำลังจะเติร์ด
มันจะเตือนมันจะเตือนมึงต้องไหลน็อตอีก่อนไหลน็อตไหลน็อตไหลน็อตกูตายได้เลยสัตว์กูตายกูตาย
แข็งตายวิ่งหนีกันร้อย